โอเค วันนี้เป็นวันที่ วิ่งแล้ว มีความสุขอีกวันหนึ่งนะครับผม เพราะว่า วันนี้ ได้วิ่งกับน้องๆที่ทำงาน คือ เวลา เราเบื่อใช่ไหม เราก็ แนะนำเลยนะ เป็นวิธีแนะนำเลยนะ ก็คือว่าหาเพื่อนครับทุกคน หาเพื่อนแล้ววิ่งไปด้วยกันครับ เออ แต่ เออแบบว่าเราอาจจะเป็นแบบหัวลากนิดนึงนะ ก็ ให้ลากหน่อย เพราะว่า เขาเรียกอะไร น้องๆจะได้ ลดความอ้วนได้นะครับผมนะ ก็ลดพุงได้เช่นเดียวกันนะครับผม ก็ เสร็จแล้วนะครับผม วันนี้ ลากไปประมาณเจ็ดกิโลนะครับทุกคน ลากน้องๆนะเป็นไปประมาณเจ็ดกิโล คือ ผมอาจจะมาสายนะ คือแต่นาฬิกาผมมันเจ็ดกิโลนะ เพสหกจุดสามศูนย์นะทุกคนครับ ก็บอกไว้ก่อนนะ เออ แล้วนี่ก็คือว่ากำลัง อยู่ในบรรยากาศ เชี่ยทำไมมืดจังวะ มืดมากทุกคนครับ เออ ดีนะครับผม เรา เราพกนี่มาด้วย แน่เป็นไง เป็น เป็น item ที่ขาดไม่ได้นะครับทุกคน คือ เจ้า headlamp Fenix นะครับ นะ โหดูดิ มัน มันมืดมากครับทุกคนครับ ทาง ทางเนี้ย ไม่ดูเหมือนกันว่าทำไม ทำไมไม่มีไฟเลยอ่ะ เออ ทางทางที่จริงๆก็มีเสาไฟนะครับทุกคนครับ เนี่ย มันมี มันมีเสาไฟนะ แต่ว่า โหเป็นถนนที่มืดมากนะครับ แต่ก็ทางดีอยู่นะ คือจะบอกว่าไม่รู้ทางไหนเหมือนกันนะทุกคน <laughs> นี่ โห ไฟสว่างจ้าเลยนะครับผม Fenix เอช เอ็ม นะครับผม Fenix เอช เอ็ม อะไรวะ จำไม่ได้แล้ว <laughs> แต่ว่า ตัวใหม่ที่ ได้มานะ เป็น Fenix เอช เอ็ม หกห้า นะ วันนี้เอามาอยู่บ้านนะครับผม อันนี้ใช้ตัวเก่านะครับ นะ เดี๋ยวจะเอาตัว ตัวใหม่ไปเทรลครับทุกคนครับ เอ่อ ส่วน ส่วน ตัว ตัวเนี้ยใช้ซ้อมนะครับ นะ เอ้ย ดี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 วัน วันนี้ดีครับ วันนี้ดี รู้สึกดี เนี่ย ทุกคนครับ กำลังจะบอกว่า คือ ถ้า ถ้าวิ่งแล้วเบื่อนะ ให้หาเพื่อนวิ่งด้วย พอหาเพื่อนวิ่งด้วยแล้วมันก็ มันสบายใจนะครับผม แล้วก็ไม่ต้องทำความเร็วมาก แค่จ๊อกๆกันไปเรื่อยๆนะครับ นะ โอเค ประมาณนี้ บ๊ายบายจ้ะ